สวัสดีครับผมพบกันเช่นเช่นเคยครับกับช่องแก้วกัลยาพระเครื่องนะครับผมวันนี้ก็มาพบกันในช่วงเย็นวันจันทร์นะครับผมมีมาแบ่งปันกันอย่างเช่นเคยนะครับผมก็ฝากทุกท่านด้วยนะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับหากท่านกดติดตามท่านจะไม่พลาดทุกๆ อี พี ที่ผมลงเพราะว่าเมื่อผมลงเสร็จนะครับจะมีการแจ้งเตือนไปที่หน้าจอของท่านนะครับท่านก็สามารถกดเข้ารับชมรับฟังได้นะครับท่านใดที่ว่างเว้นจากภารกิจครับผมเสร็จจากงานนะครับผมก็เข้ามาดูนะครับเผื่อใน อี พี นี้ครับอาจจะมีวัตถุมงคลที่ท่านอยากเช่าบูชาอยู่ก็เป็นได้นะครับผมโดยช่องแก้วกัลยาพระเครื่องของเรานะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางสะดวกรวดเร็วทันใจครับผมของถึงมือท่านชำระเงินกับเจ้าหน้าที่ไปรษณีย์ได้เลยนะครับเราส่งผ่านไปรษณีย์ไทยครับผม สนใจรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับเบอร์โทรขึ้นไว้ให้ด้านบนเรียบร้อยแล้ว ศูนย์ แปด เจ็ด ห้า เจ็ด สอง แปด เก้า ศูนย์ หก น้องแก้ว standby รอรับสายครับหรือจะทัก ไอ ดี ไลน์ครับ ศูนย์ แปด เจ็ด ห้า เจ็ด สอง แปด เก้า ศูนย์ หก เหมือนกันนะครับผมเน้นย้ำกันทุก อี พี นะครับผมวัตถุมงคลเครื่องรางต่างๆนะครับอยากจะฝากทุกท่านครับดูให้ละเอียดดูให้ชอบดูให้ตรงตามที่ท่านต้องการนะครับเพราะส่วนใหญ่จะเป็นพระเช่าเหมารวมที่ผมได้มารู้ที่บ้างไม่รู้ที่บ้างนะครับต่างที่มาต่างวาระนะครับเลยอยากจะฝากทุกท่านนะครับผมโอเคเริ่มเป็นชิ้นแรกเลยนะครับผมเดี๋ยวผมขยับอันนี้นิดนึงวันนี้ไปได้เสื้อ เสื้อยันหลวงพ่อคูณนะครับผมนี่นะครับเป็นเสื้อยันเก่าๆปีสามหก นี่เห็นไหมครับเขาจะเขียนไว้นะครับเสื้อยันคงกระพันปลอดภัยนะครับลาภผลนะครับสองพันห้าร้อย สามสิบหกนี่เห็นไหมครับผมนี่อยู่ยงแคล้วคลาดประสบผลสำเร็จเป็นผ้ายันเป็นเสื้อยันผืนใหญ่เลยนะครับผมเป็นเสื้อเลยนะครับใส่ได้ผมก็ใส่ได้ นี่นะครับผมชิ้นใหญ่เลย นี่นะครับหลวงพ่อคูณนะครับมีตาปั๊มวัดชัดเจนเห็นไหมครับผมนี่มีเชือกผูกด้านข้างแบบนี้ตัวใหญ่เลยครับผมนี่นะครับ ปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก นะครับผมท่านใดที่อยากได้นะครับชื่นชอบนะครับเป็นเสื้อยันแบบนี้เก่าๆนะครับทักเข้ามานะครับผมขอภาพเพิ่มเติมเต็มๆได้เลยนะครับเดี๋ยวผมถ่ายให้นะครับเดี๋ยวขอเก็บไว้ตรงนี้พยันแบ่งปันครับผมเอา พยันหลวงพ่อคูณเอาเจ็ดร้อยบาทพอครับผมเจ็ดร้อยบาทนะครับพยันหลวงพ่อคูณนะครับอันนี้เป็น แม่นางกวัก แม่นางกวักเนื้อโลหะเก่าไม่ทราบที่นะครับผมความสูงประมาณ อ่าขออนุญาตนะครับสูง สองจุดห้า นิ้วนี่นะครับนางกวักเก่าเนื้อโลหะนะครับผมเผื่อใครอยากเอาไปตั้งบูชาค้าขายครับผมนี่เก่าๆบ้านๆเลยนะครับผมผิวหิ่งๆแบบนี้เลยได้มา นี่นะครับผมแม่นางกวักสวยๆเนื้อโลหะนะครับเอาแบ่งปันครับผมเอาสามร้อยบาทพอครับผมสามร้อยนะครับเผื่อใครอยากได้นะครับแล้วอันนี้เป็น มีดหมอท้าวเวสสุวรรณหล่อโบราณนะครับผมรุ่นแรกของวัดสร้างเองนะครับหลวงพ่อพัด วัดห้วยด้วนนะครับปี หกสาม นี่มาสวยเดิมพร้อมกล่องเลยนะครับผมมีมาทั้งหมดสามกล่องนะครับผมแบ่งปันกันผมเอามาโชว์หนึ่งกล่องเนาะจริงๆมีทั้งหมดสามกล่อง ได้มานะครับผมนี่เดี๋ยวเอาให้ดู นี่นะครับผมได้มีทั้งหมดสามกล่องนี่นะครับผมเผื่อชื่นชอบก็ทักเข้ามาผมเอากล่องละห้าร้อยบาทนี่แต่ให้ดูแบบนี้ครับนี่ให้ดูชัดๆนี่นะครับเป็นมีดโบราณนะครับผมด้ามท้าวเวสเนื้อโลหะนะครับผมนี่ นี่นะครับผมมีตอกโค้ดชัดเจนนะครับผมนี่เห็นไหมครับเขียนไว้ หลวงพ่อพัดนี่ข้างบนเป็นท้าวเวสสุวรรณสวยๆครับผมนี่ นี่นะครับผมมีดหมอท้าวเวสสุวรรณนะครับป้องกันภัย นี่สวยๆครับความยาวนะครับผม อ่าสี่นิ้วครึ่งนะครับผมความยาวสี่นิ้วครึ่ง นี่โดยประมาณนะครับผมสี่นิ้วครึ่งนะครับผมสวยๆเอากล่องละห้าร้อยบาทครับมีดหมอท้าวเวสนะครับด้ามท้าวเวสแบบนี้เนื้อโลหะ นะครับผมนี่แบบนี้ กล่องละห้าร้อยนะครับผมผมมีหมดสามกล่องเผื่อใครชอบครับผมเอามาแบ่งปันกันไปรุ่นแรกวัดสร้างเองเลยนะครับผมปีหกสามนะครับ มีดหมอท้าวเวสสุวรรณหล่อโบราณหลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วนนะครับกล่องละห้าร้อยบาท และอันนี้เป็นพระกิ่งเนื้อนวะนะครับผมพระกิ่งพ่อหลวงนะครับผมภายในบรรจุด้วยเส้นเกศาสมเด็จพระญาณ วโรดมนะครับผมผงมวลสารพระประธานนะครับแล้วก็เป็นรุ่นแรกเลยของวัดศรีสุดารามวรมหาวิหารนะครับผมนี่เดิมๆครับยังไม่แกะซีลนี่เห็นไหมครับ พุทธาภิเษกนะครับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ นะครับผมนี่ ตอนให้บูชาให้บูชามาองค์ละ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับผมนี่นะครับกิ่งดังเนื้อนวะสวยมากครับผมซีลเดิมยังไม่แกะเลย นี่นะครับเนื้อนวะสวยๆวันนี้ผมแบ่งปันพอดีว่าได้เหมารวมมานะครับเอาไม่ถึงราคาวัดนะครับเอาแค่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทพอนะครับตอนจอง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แต่วันนี้ผมแบ่งปันในราคาพิเศษตัดเลขหนึ่งไปตัวครับเอา เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทพอใครชื่นชอบก็ทักเข้ามานะครับผม อันนี้เป็นเหรียญเม็ดยา หลวงพ่อเงินนะครับเป็นเม็ดเล็กๆนะครับประมาณเหรียญยี่สิบห้าตังค์นะครับเลี่ยมกรอบเงินแท้นะครับผมนี่พร้อมคล้องเลยเหรียญเม็ดยาหลวงพ่อเงินอันนี้รุ่นพระพิจิตรปีสี่สอง สี่สามนะครับได้เกจิดังหลวงปู่หมุนร่วมปลุกเสกผมมีสองเนื้อ เนื้อทองแดงกับเนื้อกระไหลทองนะครับอันนี้ก็เหมาะสำหรับให้เด็กคล้องนะครับผมเนื้อทองแดงก็เล่นกันราคาไม่เหมือนกันนะครับเนื้อทองแดงเอา หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับเนื้อกระไหลทองเอา สองพันห้าร้อย บาทนะครับผมราคาไม่เหมือนกันนะครับก็ความนิยมความเล่นหาก็จะขยับเนื้อขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทพร้อมเลี่ยมเฉพาะค่าเลี่ยมนะครับนี่ก็ประมาณโอ้ค่าเลี่ยมนี่มีเจ็ดร้อยนะครับผมถ้ามีเจ็ดร้อยพระอกตกองค์ละแค่ เจ็ดแปดร้อย เหมือนกันนะครับเนี่ยอันนี้ใหญ่กว่านะครับผมนี่สังเกตไหมครับกระไหลทองจะเลี่ยมใหญ่กว่าค่าเลี่ยมกระไหลทองน่าจะมี แปดเก้าร้อย นะครับผมตกพระไม่ถึง สองพัน จริงๆเม็ดยาเปล่าๆบางบางท่านเล่นซื้อหากันเม็ดละ สองพัน อันนี้เม็ดละพันกว่าแต่วันนี้มาแบ่งปันพิเศษครับผม หนึ่งพันห้าร้อย บาท สองพันห้าร้อย บาทชอบเนื้อไหนทักเข้ามาขอพระเพิ่มเติมได้ นะครับแล้วต่อมาครับผมเป็นหลวงปู่สุขนะครับผมพิมพ์สี่เหลี่ยมนะครับเนื้อชินตะกั่วเก่าๆนี่ให้ดูครับโอ้โหชัดๆเก่าๆนี่นะครับผมมีเสียงเด็กบ้างนิดหน่อยต้องขออภัยนะครับผมรบกวนนะครับเนื่องจากเป็นช่วงเย็นนี่นะครับหลวงปู่สุขนะครับผมเป็นเนื้อชินตะกั่วเก่าๆนะครับพิมพ์สี่เหลี่ยมหลังมีรอยจานแบบนี้นี่จานคมชัดนะครับผมเนื้อชินตะกั่วแต่ผมไม่มั่นใจว่าจะอยู่เป็นยุคใดนะครับอันนี้ได้มาจากบ้านๆเดิมๆแบบนี้เลยเอาแบ่งปันกันไปเอาเจ็ดร้อยบาทครับผมเผื่อท่านใดรู้นะครับผมก็ไม่ทราบนะครับว่าจะอยู่ในยุคใดนะครับจะดูเก่าดีนะครับผมเอาเจ็ดร้อยบาทครับแบ่งปันกันต่อมาเป็นสมเด็จนะครับเนื้อโลหะนะครับนี่จะเป็นเนื้อทองแดงนะครับผมหลังหลังมีคาถาชินบัญชรนะครับนี่สวยๆครับเดิมๆเลยนี่สมเด็จเนื้อทองแดงนะครับผมเดิมๆเก่าๆหิ่งๆเลยนะครับนี่นะครับผมสมเด็จสวยๆเนื้อทองแดงด้านหลังมีคาถาให้ด้วยนะครับเผื่อใครอยากได้ไว้บูชาท่องได้เลยนะครับผมนี่คาถาชัดเจนนะครับผมนี่เป็นคาถาบูชานะครับคาถาชินบัญชรนะครับผมนี่ผิวเดิมๆครับผมเอาห้าร้อยบาทครับผมสมเด็จนะครับหลังชินบัญชรนะครับห้าร้อยบาทนะครับเหรียญกลมหลังยันหลวงพ่อกวยเนื้อทองฝาบาทอันนี้เนื้อฝาบาทเลยนะครับผมสวยๆเดิมๆเลยนะครับแต่ผิวก็จะลื่นๆนิดนึงนี่นะครับผ่านการใช้งานและที่สำคัญครับนี่รอยจานนะครับผมคมชัดเลยนี่นะครับเป็นเนื้อฝาบาทนะครับรอยจานหนึ่งจุด สองจุด สามจุด สี่จุดโอ้โหดูจานข้างล่างคมมากเห็นไหมครับนี่รอยจานรอบเหรียญเลยนะครับผมเหรียญกลมหลังยันหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนี่รอยยันเดิมๆครับผมนี่ด้านหลังเป็นยันแบบนี้นี่นะครับสวยเดิมนะครับผมเหรียญนี้เอาแปดร้อยบาทครับผมยันเต็มสูบเลยนะครับตามเย็นยันเต็มครบเลยนี่นะครับผมแปดร้อยบาทต่อมาเป็นเหรียญเก่าเหรียญพระพุทธชินราชนะครับผมนี่เหรียญพระพุทธชินราชเหรียญเก่านะครับเป็นเหรียญการแสดงกสิกรรมมณฑปฝ่ายเหนือเป็นเหรียญที่ระลึกนะครับผมนี่เหรียญเก่าห่วงเชื่อมกระไหลทองนะครับเหรียญชินราชนะครับผมนี่พุทธศักราชสองสี่หกศูนย์นะครับอันนี้ก็สร้างย้อนที่ระลึกแล้วครับผมนี่นะครับในวาระพิเศษนะครับกระไหลทองเก่าๆนะครับผมนี่นี่นะครับสวยๆครับเหรียญนี้เอาห้าร้อยบาทครับผมแบ่งปันกันนี่สวยๆเดิมๆนะครับกระไหลทองห้าร้อยนะครับนี่สวยๆครับขอภาพเพิ่มเติมมาได้นะครับต่อมาเป็นเหรียญฉลุหลวงพ่อกันวัดพญาตนะครับผมอันนี้เป็นเนื้อทองเหลืองเก่าๆเหรียญฉลุนะครับอันนี้ก็เป็นวาระสร้างย้อนที่ระลึกถึงหลวงพ่อนะครับผมอันนี้ก็น่าจะเป็นทางทางลูกศิษย์สร้างนะครับแต่เหรียญเก่าสวยนะครับผมแล้วคมนะครับดูครับฉลุได้คมชัดนี่เห็นไหมครับดูให้ดูกันชัดๆเลยนี่นะครับเป็นเนื้อทองเหลืองเก่าๆหลวงพ่อกันวัดพญาตนะครับลายฉลุเก๋ๆครับคลาสสิกมากเหรียญเก่าแบบนี้นะครับให้ดูเลยเห็นไหมครับนี่ที่ระลึกนะครับผม เอาห้าร้อยบาทครับผมแบ่งปันกันห้าร้อยบาทนะครับ นี่เหรียญฉลุหลวงพ่อกันวัดพญาสร้างย้อนที่ระลึกนะครับผมและอันนี้เป็นเหรียญใบ เขาเรียกอะไรใบสักเกเนาะนี่นะครับเป็นพระพุทธนะครับผมแต่ผมไม่มั่นใจว่าเป็นที่ใด แต่ดูเก่าดีเห็นไหมครับดูเก่าๆเลยนะครับผมนี่ เหรียญเก่าๆเหรียญพระพุทธใบสาเกเก่าๆนะครับไม่ไม่ไม่มั่นใจว่าเป็นที่ใดนะครับได้มาบ้านๆแบบนี้เลย นี่นะครับเอาห้าร้อยบาทครับผมแบ่งปันกันครับห้าร้อยบาทนะครับเหรียญเก่า รอปลาเป็นกระไหลเงินหลวงพ่อจงเป็นเหรียญกระไหลเงินหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกนะครับผมนี่หลังยันแบบนี้นะครับผมเป็นเนื้อกระไหลเงินแต่ด้านล่างดำๆนะครับเนื่องจากว่ากระไหลผิวเปิดเป็นธรรมชาตินะครับผมนี่แบบนี้ คมๆชัดๆนะครับดูครับผมดูหน้าตาจมูกยังพอเห็นนะครับความคมชัดตามริ้วจีวรนี่ครับชัดเจน นี่หลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกนี่ก็เป็นสุดยอดเกจิอาจารย์สายเหนียวลูกศิษย์ลูกหารู้จักกันดีนะครับผมนี่ นี่นะครับเอาห้าร้อยบาทครับผมแบ่งปันกันนะครับเหรียญหลวงพ่อจงกระไหลเงินนะครับผิวด้านล่างดำๆนะครับผมผิวเปิดๆดำๆหน่อยเอาห้าร้อยบาทพอครับผมแบ่งปันกันไป นะครับต่อมาเป็นหนุมานนะครับผมหลวงปู่คำบุวัดกุดชมพูนี่นะครับผมเป็นเนื้อทองเหลืองนะครับผมตอกโค้ดนะชัดเจนนี่ หนุมานหลวงปู่คำบุนะครับผมนี่ สวยๆเดิมๆครับเผื่อใครอยากได้ไว้บูชาหนุมาน หลวงปู่คำบุนี่ด้านหลังเขียนไว้นะครับวัดกุดชมพูนะครับผม นี่สวยเดิมครับเนื้อทองเหลืองเก่าๆคมๆนะครับเราดูฐานต่อโค้ดตัวนะ นี่ชัดเจนครับผมนี่ต่อโค้ดนะชัดเจนสวยๆเดิมๆครับจมูกโด่งๆนะครับหนุมานนี่เห็นไหมครับ สวยๆครับผมหลวงพ่อคำบุหรือหลวงปู่คำบุของเรานั่นเองเอาสามร้อยบาทพอครับผมแบ่งปันกันสามร้อยบาทนะครับหนุมานหลวงปู่คำบุนี่อีกหนึ่งเหรียญครับเหรียญเก่าเลี่ยมวินเทจสุดยอดจริงๆผมเห็นแล้วก็ยังรู้สึกว่าอุ้ยคมชัดมากแล้วก็ได้ได้ดูที่งานเลี่ยมครับได้ความคลาสสิกของงานเลี่ยมเหรียญหลวงพ่อกันวัดพญาตเอ้ยโทษทีครับเหรียญหลวงพ่อเอี่ยมนะครับผมเมื่อกี้พูดหลวงพ่อกันไปเหรียญหลวงพ่อเอี่ยมนี่ดูเก่าๆคลาสสิกมากครับผม นี่นะครับเลี่ยมวินเทจเก่าๆเลย ให้ดูกันชัดๆนี่เหรียญหลวงปู่เอี่ยมนี่นะครับคมชัดมากครับดูครับผม ดูลงรายละเอียดของเหรียญนะครับดูครับ นี่คมชัดจริงๆนะครับเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะครับเลี่ยมวินเทจแบบนี้เก่าๆเลยครับผมดูงานเลี่ยมก็รู้ครับ นี่นะครับกรอบลายๆนิดนึงนะครับแต่ขนาดกรอบลายๆยังมองผ่านเลนส์ยังชัดเลยนะครับผมเม็ดตาใบหน้าชัดเจนรายละเอียดของเหรียญติดคมชัดนะครับเหรียญนี้สวยๆครับผม นี่นะครับเหรียญวินเทจเก่าๆแบบนี้เหรียญนี้ขอ หนึ่งพัน บาทครับผม นี่ หนึ่งพัน บาทครับเหรียญหลวงปู่เอี่ยมสวยจริงครับผมสวยคมเหรียญนี้นะครับ หนึ่งพัน บาทนะครับผมเหรียญกลมหลวงปู่ดูวัดสแกนี่ปีสามหนึ่งต่อโค้ดชัดเจน นี่นะครับผมเหรียญกลมสวยๆหลวงปู่ดู
เป่าหนูให้หนู
นี่นะครับเหรียญกลมหลวงปู่ดูนี่ครับมีโค้ดชัดเจนนะครับดูหน้าตาคมชัดนะครับจมูกเม็ดตาจมูกโด่งๆเลยนะครับผมนี่นะครับหลวงปู่ดูวัดสแกอยุธยานะครับผมปีสามหนึ่งเอาห้าร้อยบาทครับผมแบ่งปันกันครับห้าร้อยนะครับหลังยันแบบนี้นี่นะครับหลังยัน นี่นะครับผิวสวยๆครับขอบคมๆนี่เห็นไหมครับ ให้ดูกันนะครับผิวสวยๆขอบคมๆขอภาพเพิ่มเติมกันมาได้นะครับผมและอันนี้เป็นหลวงปู่ทวดนะครับหลวงรุ่นดอกบัวคู่หลวงปู่ดูปลุกเสกปีสองศูนย์นี่นะครับสวยๆเหมือนกันครับผม นี่รุ่นดอกบัวคู่นะครับหลวงปู่ทวด นี่นะครับผมดูครับผมสวยๆครับดูคมชัดมากตัวหนังสือชัดๆเลยนะครับนี่รุ่นดอกบัวคู่ก็คือจะมีช่อดอกบัวนะครับสองช่อคู่กันนี่ครับเขาเลยเรียกกันว่ารุ่นดอกบัวคู่นะครับเม็ดตาใบหน้าจมูกปากคมชัดครับผม นี่เหรียญหลวงปู่ดูปลุกเสกปีสองศูนย์ นี่เห็นไหมครับผมปีสองศูนย์สวยคมมากนะครับ
ชาร์จอยู่
นี่นะครับเหรียญนี้เอาห้าร้อยบาทเหมือนกันนะครับผมห้าร้อยบาทเหรียญละห้าร้อยนะครับหลวงปู่ดู
แป๊บนึงขอชาร์จแบตแป๊บนึงเดี๋ยวให้
นะครับอันนี้เป็นเหรียญพระพุทธ หลังรัศมีเนี่ยครับเป็นหล่อโบราณนะครับผม นี่เก่าๆเลยครับลื่นๆเลยนะครับผมดูครับเก่าๆเดิมๆคมๆเลยนะครับผมลื่นๆเลยนะครับ ห่วงหักไปแล้วนะครับเจ้าของใช้นะครับก็ห่วงหักนะครับเหรียญพระพุทธหลังรัศมีแบบนี้เอาห้าร้อยบาทครับผมนี่นะครับ ห้าร้อยบาทพอครับผมแบ่งปันกันห้าร้อยสวยๆครับหลังซึกๆหน่อยเก่าๆได้ความคลาสสิกถ้าถ้าเป็นเหรียญประมาณนี้ได้ความคลาสสิกนี่เห็นไหมครับดู คลาสสิกมากครับใช้ลื่นๆแบบนี้เลยเอาห้าร้อยครับผมหลังมองไม่เห็นอะไรละหลังเรียบๆไปละนะครับห้าร้อยบาท หลวงพ่ออยู่วัดบ้านน้อยนี่นะครับผมเป็นเหรียญเก่าห่วงเชื่อมนะครับหลวงพ่ออยู่วัดบ้านน้อย นี่เหรียญรุ่นแรกๆของท่านเลยนะครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเกจิอาจารย์ยุคเก่านี่นะครับผิวลื่นๆใช้ๆเลยนะครับห่วงเชื่อมเก่าๆนี่นะครับผมหลวงพ่ออยู่วัดบ้านน้อยนะครับ นี่ หลังยันแบบนี้นะครับผมวัดน้อยหรือวัดบ้านน้อยที่เราเรียกกันนะครับผมนี่ นี่ก็เป็นสุดยอดเกจิอาจารย์เก่านะครับดูครับผมผิวลื่นๆเลยครับใช้บางๆเลยครับผมดูนะครับนี่ เก่าๆเลยนะครับนี่ก็เป็นเหรียญเก่าที่นานๆจะเจอเหมือนกันนะครับผมเหรียญหลวงพ่ออยู่นะครับเหรียญนี้ขอเจ็ดร้อยบาทครับผมเหรียญเก่าเจ็ดร้อยบาทนะครับขอภาพเพิ่มเติมกันมาได้นะครับ นี่นะครับเจ็ดร้อย หลวง อันนี้เป็นพ่อท่านคลิ้งนะครับผมนี่นะครับผมนครศรีธรรมราชนะครับปีสองหนึ่งอันนี้ผิวเปิดๆนิดๆนะครับผมก็เดิมๆบ้านๆเลยนะครับนี่ ยังเห็นนะครับเม็ดตารายละเอียดจมูกจริงๆจมูกโด่งนะครับแต่ผิวเปิดสัมผัสก็เลยมองเห็นว่าเป็นด่างๆแบบนี้นะครับนี่นะครับผม นี่พ่อท่านคลิ้งนะครับผมนี่ วัดถลุงทองนะครับ นครศรีธรรมราชนะครับ ปีสองหนึ่ง
วัดอะไรนะ
ฮะ
วัดอะไรนะ
วัดถลุงทอง
ถลุง
ถลุง
ถลุงนึกว่าถุงถลุง
ถลุงขึ้นถอถลุงทอง นี่นะครับผมนี่สวยมากครับผมนี่จริงๆสวยคมนะครับผมแต่ผิวเปิดนิดนึงนะครับนี่พอทันคลิงนะครับเอาห้าร้อยบาทครับผมแบ่งปันกันไปนะครับนี่ด้านหลังเดิมๆครับสวยๆห้าร้อยบาทนะครับ พอทันคลิง ออกเสียงผิดต้องขออภัย
คลิงคลิง
<laughs> นะครับผมอันนี้เป็นหล่อโบราณนะครับหลวงพ่อเงิน กุชาวบ้านวัดท่ามะไฟนี่นะครับผมนี่โบราณจริงๆผมบอกเลย นี่ เก่ามากครับดูครับผมเดิมๆจริงๆครับเป็นหลวงพ่อเงินนะครับผม อ่ากู่วัดท่ามะไฟนะครับจังหวัดพิจิตรป่ามะคาบจังหวัดพิจิตรนี่ดูครับดูความเก่าครับผม ดูครับน้ำทองผิวสวยมากครับโลหะ มีคราบเบ้ามีอะไรเก่าๆหน้าตาคมชัดนะครับผมนี่เป็นหล่อชาวบ้านที่เขาทำได้คมแล้วก็เป็นแบบ งานศิลป์โบราณนะครับผมนี่ดูครับดูดูรายละเอียดของด้านหลังครับ ดูเนื้อโลหะนะครับดูคราบดูอะไรโอ้โหส่องกล้องได้ มีอะไรให้น่าค้นหาจริงๆครับผมนี่นะครับสวยเดิมเลยกุท่ามาไฟนะครับเอาแปดร้อยบาทครับผมหล่อโบราณหลวงพ่อเงินท่าวัดวัดท่ามาไฟ อำเภอ เมืองตำบลป่ามะคาบจังหวัดพิจิตรนะครับแปดร้อยบาท หลวงปู่ทวดนี่นะครับผมพิมพ์สี่เหลี่ยมแบบนี้ หลังเจดีแบบนี้นี่นะครับสวยๆเลยครับผมเก่าๆนะครับเป็นเนื้อว่านมวลสารนะครับผม ด้านหน้าปิดทองนะครับหลวงปู่ทวดนี่นะครับ นี่เก่าๆเนื้อว่านมวลสารดูเนื้อครับผม ให้สังเกตที่เนื้อครับเก่าจริงครับผมนี่ดูเนื้อครับ สวยๆเลยครับผมนี่ เนื้อว่านมวลสารนะครับหลวงปู่ทวดนะครับ นี่นะครับด้านหลังเป็น ปั๊มเป็นเจดีย์นะครับองค์พระปฐมเจดีย์ดูคราบครับผมดูคราบเก่าๆ ที่อยู่ด้านในนี่สวยเดิมจริงครับเหรียญองค์นี้นะครับเป็นเนื้อว่านนะครับคราบเก่าๆเลย แบ่งปันกันไปครับผมเอาห้าร้อยบาทสวยเดิมไม่แตกหักนะครับเดิมๆเลยครับให้ดูสี่รอบเลยสี่ทิศสี่มุมนี่นะครับผม ห้าร้อยบาทนะครับเผื่อใครอยากได้ใบบูชานะครับแล้วก็ได้มาอีกหนึ่งองค์นะครับผมเป็น แหวกม่านหลวงพ่อกวยนะครับผมนี่หลังเรียบแบบนี้ นี่นะครับผมสมเด็จแหวกม่านหลวงพ่อกวยนี่ดูครับ สวยๆครับผมเมื่อตอนกลางวันได้ไปหนึ่งชุดก็มีคนบูชาไปนะครับแต่นั้นจะเป็นเนื้อเขียวกับเนื้อขาวอันนี้เป็นเนื้อน้ำตาลนะครับผมของท่านก็จะมีหลายเนื้อแล้วแต่ ผงมวลสารที่เขานำมาผสมนะครับผมนี่อันนี้เป็นเนื้อน้ำตาลนะครับผมสวยๆครับผมดูเส้นรัศมีคมชัดกดพิมพ์ได้ชัดเจนนะครับผม สมเด็จแหวกม่านหลวงพ่อกวยหลังเรียบแบบนี้นะครับ นี่นะครับสร้างราวๆประมาณปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ อยู่ในเกณฑ์นี้นะครับสิบไปปลายถึงยี่สิบอยู่ในเกณฑ์นี้ นี่นะครับผมเอาแบ่งปันกันไปครับผมเอาห้าร้อยบาท แล้วก็อันนี้ก็เป็นขุนแผนอุ้มกุมารนะครับ เนื้อดำๆเข้มๆเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นของหลวงพ่อกวยนี่นะครับ พระเนื้อผงพายกุมารผสมมวลสารเก่าๆนี่ดูครับกดพิมพ์ได้คมชัดมากดูเห็นไหมครับ พิมพ์คมชัดนะครับผมดูว่ามวลสารสวยๆเลยนะครับเนี่ยส่องมีเสน่ห์มากนะครับผมด้านในมีมวลสารมีอะไรมากมาย นี่นะครับผมอุ้มกุมารนะครับผมเป็นขุนแผนนะครับ นี่นะครับแล้วก็อันนี้เป็นปั๊มยันแบบนี้ ของหลวงพ่อนะครับผมสวยๆครับ นี่เอาสามร้อยบาทครับผมแบ่งปันกันไปขุนแผนอุ้มกุมารสามร้อยนะครับสมเด็จเก่านะครับเลี่ยนกรอบสแตนเลสดำๆเก่าๆแบบนี้นะครับไม่ทราบที่แต่ดูเก่าแล้วมีมวลสารดีนะครับเนี่ยเห็นไหมครับ เนื้อแบบว่าแตกลายงาเก่าๆแต่ผมก็ไม่ทราบที่ไม่ทราบกุนะครับผมแบ่งปันกันไปครับผมเอาห้าร้อยบาทนะครับไม่ทราบที่แบบนี้ แต่ดูเก่าดีนะครับผมมีเม็ดแร่มีอะไรกระจายอยู่ทั่วองค์ นี่นะครับไม่ทราบที่จริงๆนะครับผม เพราะว่าอย่างที่กันทราบรู้กันดีครับผมว่า สมเด็จนะครับสร้างไว้หลายวาระหลายที่มากมายนะครับผมเอาห้าร้อยนะครับแล้วก็อันนี้เป็น เขี้ยวอันนี้อะไรนะเขี้ยวหมู
ใช่เขี้ยวหมูตัน
เขี้ยวหมูตันนี่นะครับผมเป็นเขี้ยวหมูตันนะครับเก่าๆเลี่ยมแบบนี้ไปเลยนะครับความสูงประมาณ สองนิ้วนะครับผมสูงสองนิ้วนี่เห็นไหมครับให้ดูครับผมสูงสองนิ้วเขี้ยวหมูตันเก่าๆนี่นะครับเผื่อใครอยากจะพกติดตัวเป็นเครื่องรางครับผมสวยสมบูรณ์นะครับนี่ ปลายไม่ได้หายนะครับผมปลายสมบูรณ์แบบนี้นี่นะพอดีพอดีเห็นไหมครับเก่าๆครับผมเขี้ยวหมูตันนะครับ นี่เขี้ยวหมูตันเขี้ยวหมูตัน เขี้ยวหมูตันเหลืออยู่หนึ่งองค์ชิ้นเอ้ยเหลืออยู่หนึ่งชิ้นนะครับอันนี้เอา ห้าร้อยบาทครับผมเขี้ยวหมูตันห้าร้อยนะครับ ตะกรุดนี่นะครับเป็นแผ่นฝาบาทนะครับผมนี่แข็งๆเลยครับผมตะกรุดแผ่นฝาบาทนะครับมีอั่วอันนี้เป็นอั่วทองแดงนะครับผมอั่วทองแดงแผ่น ฝาบาทนะครับรอยจานเต็มนะครับผมความสูงขนาดนะครับ สามนิ้วนี่นะครับขนาดสามนิ้วนะครับรอยจานเต็มนะครับผมนี่ รอยจานเก่าๆเต็มๆแบบนี้ นี่นะครับผมสวยๆเลยนะครับรอยจานเต็มเก่าๆแบบนี้ นี่นะครับผม นี่นะครับสวยๆครับผมเดิมๆเก่าๆแผ่นฝาบาทนะครับรอยจานล้อมรอบเลยนี่ แต่ผมก็ไม่ทราบที่นะครับผมนี่ได้มาแบบนี้เลย เข้มๆเลยนะครับอันนี้เป็นคราบเก่าๆที่เขาวางไว้นะครับผม นี่นะครับเอาห้าร้อยบาทครับผม สามนิ้วนะครับผมห้าร้อยบาทนะครับไม่ทราบที่นะครับแล้วก็อันนี้มีมีดมาสองเล่มนะครับอันนี้เป็นมีดด้ามไม้เป็นมีด หลวงพ่อเงินวัดบางคลานนี่เห็นไหมครับ หลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับผมความยาวนะครับนับจากปลายไปถึงปอกปอกไปถึงปลายได้เก้านิ้วแต่ถ้านับเฉพาะตัวใบมีดได้ห้านิ้วนี่จะได้เข้าใจตรงกันนะครับด้ามไม้เก่าๆครับผมหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนี่นะครับด้ามไม้ สวยเดิมครับผมนี่นะครับด้ามไม้หลวงพ่อเงินวัดบางคลานแต่ถามว่าจะอยู่ในยุคใดอันนี้ผมไม่มั่นใจนะครับก็ลองดูนะครับน่าจะเป็นยุคหลังๆแล้วนะครับผมแต่ยังคงความสวยนะครับนี่ หลวงพ่อเงินวัดบางคลานด้ามไม้ขอ หนึ่งพันสองร้อย บาทครับผม หนึ่งพันสองร้อย นะครับผมแล้วก็อันนี้ครับผมเป็นด้ามกระดูก ด้ามกระดูกเก่าๆเลยนะครับแต่อันนี้เป็นของหลวงพ่อเดิมนะครับผมนี่ มีรอยจานนี่ชัดเจนนะครับผมรอยจานหลวงพ่อเดิม นี่นะครับนี่ที่ใบเป็นแบบนี้นะครับผมนี่ อันนี้ก็น่าจะยังไม่ทันไม่ถึงกับยุคต้นนะครับเพราะว่าเป็นด้ามกระดูกถ้ายุคต้นจะเป็นด้ามงานะครับอันนี้ก็น่าจะยุคกลางๆถึงปลายๆหน่อยนะครับอันนี้ก็พูดกันตามจริงนะครับแต่ถามว่าจะให้ชี้ชัดเลยว่าจะเป็นยุคสร้างปีไหนอันนี้ผมไม่มั่นใจจริงๆนะครับผมแต่ดูเก่าแต่สันนิษฐานได้ครับว่าถ้าเป็นยุคต้นเลยจะเป็นด้ามด้ามงาฝักไม้หรือด้ามไม้ฝักงาอะไรประมาณนี้นะครับผมแต่อันนี้เป็นด้ามกระดูกถ้าด้ามกระดูกนี้น่าจะเป็นยุคกลางมาถึงยุคปลายแล้วนะครับผมแต่ก็ยังได้ความสวยเดิมนะครับมีรอยจาน คาดก็ว่ากันว่ารอยจานก็น่าจะไม่ใช่ของหลวงพ่อนะครับน่าจะเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อจานนะครับผมแต่ผมก็ไม่มั่นใจแต่รอยจานสวยคมมากดูครับผมแต่ดูเก่า เก่าจริงนะครับผมเนี่ย อันนี้ก็พูดกันตามตรงพูดท้อตามที่ผมพอทราบนะครับผมประมาณนี้ นะครับ ก็ลองดูครับผมดูให้ชอบนะครับพวกวัตถุมงคลหรือเครื่องรางอย่างเงี้ยครับต้องดูให้ชอบหน่อย นะครับผมเพราะว่าการันตีกันไม่ได้จริงๆนะครับแต่สวยครับผมนี่นะครับเป็นด้ามกระดูก แต่ผมก็เอามาแบ่งปันนะครับเอา หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะครับ หนึ่งพันแปดร้อย บาทหลวงพ่อเดิมพร้อมรอยจานนะครับ โอเคครบถ้วนนะครับผมสำหรับ อี พี นี้นะครับเดี๋ยวขึ้น เบอร์ด้านนี้ให้อีกนิดนึงนี่นะครับผมครบถ้วนสำหรับ อี พี นี้นะครับก็มีมาแบ่งปันหลากหลายอยู่นะครับผมเก่าใหม่ค้าเค้ากันไปรวมถึงเครื่องรางนะครับผมนี่เหรียญคณาจารย์บางรุ่นหายากสวยๆนะครับผมนี่แบบนี้นะครับรวมถึงพระผงนะครับท่านใดชื่นชอบนะครับตะกรุดใบมีดมีดมีครบเลยนะครับก็นำมาแบ่งปันขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังแต่ต้นจนจบนะครับและขาดไม่ได้เลยขอบพระคุณท่านที่เช่าบูชาพระเครื่องจากช่องแก้วกัลยาพระเครื่องของเราไปนะครับผมเติมกำลังใจให้กันครับผมมีแรงมีกำลังครับผมที่จะไปออกหานะครับพระเช่าเหมารวมนำคัดสวยๆลงมาแบ่งปันให้กับทุกท่านได้รับชมรับฟังนะครับผมฝากเป็นกำลังใจและกดติดตามให้กับพวกเราด้วยกับทีมงานแก้วกัลยาพระเครื่องวันนี้ขอจบเพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่ใน อี พี ถัดไปครับสวัสดีครับ